โควิดก็ระบาดคักเนาะพี่น้อง ข่อยว่า ถ้าตุข่อยอยู่นี่ ย่านโควิดก็ย่านจ้ะ ย่านเจ้าของเป็นประสาทก็ย่านคือกัน เพราะมันออกไปไสบ่ได้ ออกไปหากินก็ยาก มาเด้อจ้ากินข้าวกับแกงหน่อไม้ก็มีปูอัด มีผัดบักอื้อยายกินข้าวกับผัดบักอื้อ ยายเอิ้นพี่น้องแน่
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ แซ่บแซ่บอร่อยดี
อืมแซ่บๆอร่อยดีจ้า มาเด้อจ้ามาเด้อกินข้าวในวันฝนตกจ้า ฝนตกได้เกือบตีสองชั่วโมงแล้ว ยังบ่ทันได้เซาตกอยู่จ้าได้ใส่ผ้ากันไว้ย้อนมันสาด เดี๋ยวนี้ก็ลิ่นๆอยู่พี่น้อง ตอนกินข้าวนี่ก็ว่าว่าเที่ยงก็บ่ว่าเที่ยงดอกมัน บ่ายสองแล้ว ตอนนี้กินข้าวตอนบ่ายสองจ้ะ หิวยามใดกินยามนั้นกินบ่ค่อยเป็นเวลา ยายก็กินข้าวแซ่บๆคือเก่าล่ะเนาะแม่เนาะ
กินแซ่บก็ก้อนละ
อืมกินแซ่บคือเก่าล่ะเราว่า มาเด้อจ้ามาเด้อ มากินข้าวนำกันแซ่บๆแซ่บๆจ้า มาจ้ากินข้าวกัน ตั้งแต่โควิดมาบ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย คลิปก็ลงแต่กินอย่างเดียวล่ะจ้า ช่วงนี้อีแม่มาเล่นน้ำ บ่ได้พาเราไปเที่ยวไสเลย อยู่แต่กับบ้าน บ่แตกต่างอยู่ต่างจังหวัดกลับมาหาลูกอยู่ชลบุรีก็อยู่แต่บ้านคือกันจ้า แกงหน่อไม้พี่น้อง หลานเอามาให้หมู่บ้านหน่อไม้ มาแซ่บๆจ้ะ
เขามากินน้ำ
หืม
เขามากินน้ำอยู่สิ
ยายถามมาหมู่เพิ่นสิมากินน้ำอยู่ติเพิ่นน่ะมา <laughs> กินคือเก่าแหล้วเนาะพี่น้องเนาะนั่งข้างกันไปเบิ่งกันไป ผัดบักอื้อ ปูอัด ลูกไส้เขาอันเทวาซาบิใส่กันกับซอสจ้ะ มามาลองจิ้มเบิ่ง โอ้ย เป็นยังไงเนาะพี่น้อง ก่อนก็บ่เคยกินจักเที่ยอันวาซาบิซะเบอร์นี่ มาจ้ะขึ้นจมูกบ่บ่ โอ้ยขึ้นจมูกแล้วพี่น้อง โอ้ตาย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  <laughs> โอ้มันขึ้นจมูกวาซาบิ
อืม
วาซาบิ อืม มันขึ้นจมูกจ้ะพี่น้อง จิ้มมาจะซอสมัน โอ้ยคำเดียวพอเนาะอืมไม่ไหวเล็กหน่อยคือกินได้ปะเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหว มันขึ้นจมูกจ้ะ แกงหน่อไม้ดีกว่าพี่น้อง แกงหน่อไม้
มันเป็นพัดเองมันไป
อืม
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 นี่เด้ นี่คนนี้เด้
อืม ปอกปูอัดให้ยาย ยายแล้วว่าเรากินท่านได้เบิด
รถมันกินของนั่นบ่
หืม เขากินอยู่พุ่นละอยู่ของเขาพุ่น โควิดก็ระบาดคักเนาะพี่น้อง ข่อยว่า ถ้าตุข่อยอยู่นี่ ย่านโควิดก็ย่านจ้ะ ย่านเจ้าของเป็นประสาทก็ย่านคือกัน เพราะมันออกไปไสบ่ได้ ออกไปหากินก็ยาก มีแต่ย่านไหมไปทางไหนก็ย่าน คันสิไปทางไหนแน่ ผู้พ่อบ้านข่อยก็ อย่าไปเด้อจังซี่บ่ได้ไปไสดอกจ้าบ่ได้ไปไสเลย ย่านโควิด อยู่แต่บริเวณบ้าน แต่ก็ก็มีมีรถกับข้าวแล่นเข้ามาขาย ก็ซื้อน้ำรถกับข้าว นิดๆหน่อยๆ เจ้าของนี่บ่ได้ออกไปไส ออกไปล่าสุด ไปตั้งแต่วันที่สิบห้าจ้าไปหาซื้อกับข้าวนะไปตั้งแต่มื้อวันที่สิบห้า บ่ทันได้ออกอีกอยู่ รถกับข้าวแล่นมาขายฮอดหน้าบ้าน ยามสิไปก็ใส่ผ้าปิดจมูกออกไปซื้ออยู่หน้าบ้าน ย่านหลายต่างคนต่างย่านกัน เพิ่นก็ย่านเฮาเฮาก็ย่านเพิ่น เอาข้าวอีกว่าแม่
เอาอยู่ไปเอาไปจักละหน่อย
อืมยายกินข้าวแซ่บ เอาซ้ำนี่ละจ้าพี่น้องเดี๋ยวไปเอาข้าวให้ยายก่อนพอกันไหมในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ